ขายมาตั้งพศสองเก้าอ่ะก็ทำมาตั้งแต่นู่นแหละก็ทำมาเรื่อยๆเลยสามสิบกว่าปีแล้วขาหมูก๊วยเจ๋งสูตรแต้จิ๋ว มาจากสามีเขาเป็นคนจีนแต้จิ๋วอยู่สีลมตลาดวัดแขกสมัยก่อนนะแล้วเราก็มาขายตรงนี้กันต้นตอมาจากสีลมเขาเขาเป็นคนสีลมพ่อแม่เขามาจากเมืองจีนเขาเป็นคนจีนสูตรกงเขาตอนอยู่สีลมขายหลายอย่างตระกูลเราขายของขายก๋วยจั๊บน้ำข้นขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดแฟนก็พามาอยู่ตรงนี้ก็มาขายตรงนี้แรกๆมาไม่มีใครรู้จักแฟนอ่ะมีเพื่อนเขาเป็นคนรู้จักคนเยอะก็มาหาเพื่อนตรงนี้พอเพื่อนเขากินเขาก็ไปบอกคนนู้นคนนี้ก็กินมากินแล้วอร่อยเขาก็บอกกันไปบอกปากต่อปากแล้วก็อยู่ได้เพราะลูกค้าประจำอ่ะ มีคากิเนื้อหนังไส้มีไข่เห็ดหอมแล้วก็ต้มจืดมะระเราเอาแต่ขาขาหลังขาหลังมันจะไม่ช้ำถ้าขาหน้ามันช้ำเราก็เลยไม่ใช้มาถึงเราก็ต้องมานั่งล้างทำความสะอาดมันถึงจะได้เป็นขาหมูพะโล้เขามาส่งเราเราก็ต้องมานั่งล้างนั่งขูดนั่งทำคือต้องทำให้มันสะอาดอ่ะเราทำให้คนเขากินแล้วก็ต้องสะอาดเนาะ เรามาล้างมาขูดไงมาถึงเราต้องมานั่งล้างนั่งขูดเอามีดโกนขูดขูดขูดที่เขาเผาอะนะให้เกลี้ยงเลยที่ร้านอะทำดีทำสะอาดถ้าไม่สะอาดเราก็กินไม่ได้เราทำเรากินด้วย โอ้เนี่ยตอนเนี้ยลูกกำลังทำอยู่เสร็จก็ประมาณสี่โมงเย็นนู่นแหละต้มวันนี้ขายพรุ่งนี้ใช้เวลานานหน่อยลูกค้าก็ชอบเหนียวบางคนก็ชอบเปื่อยของเรามันทำได้สองอย่าง ไส้เราเราเราใช้ไส้ตือหวงเท้าไส้เส้นใหญ่เราเอามาเราก็มาล้างต้องมานั่งล้างนั่งทำอีกทีนึงไม่งั้นมันเหม็นล้างเสร็จล้างล้างต้มทั้งลวกทั้งต้มทั้งล้างอ่ะเป็นชั่วโมงนะสองชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้ล้างขูดล้างอะไรทำแล้วก็ล้างเกลือเยอะๆหน่อยขยำเกลือล้างเกลือ ก็ไม่ยากหรอกถ้าเป็นแล้วมันก็ง่ายถ้าใหม่ๆไม่เป็นมันก็จะ ทั้งเหม็นเนาะทำไม่ดีมันก็สกปรกมันก็เวลาเรามาต้มกินแล้วก็เหม็นสาบเขาก็ไม่กินกันของเราไม่เหม็นไงมันไม่มีกลิ่นว่าง่ายๆก็ไม่ยากนะเพราะเราก็ทำไปเรื่อยๆส่วนไหนส่วนไหนยากก็ส่วนที่ละเก็บร้านล้างของเนี่ยยาก <laughs> เก็บร้านล้างของอะยาก
ยากเงินไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เออ เก็บร้านล้างเนี่ยยากมากเลยเหนื่อยเลย เราก็ทำของเราปกติอย่างเงี้ยแหละเราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเราไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำเราใช้เครื่องพะโล้อย่างเดียวพวกยาจีนพวกเครื่องพะโล้หอมๆอะนะเราไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำเป็นสูตรของเราอะนะมันก็ปกติทำแบบนี้มันไม่ดำของเราไม่น้ำไม่ดำของเรามันไม่เหนียวเพราะเราไม่ได้ตีแป้งของเราไม่ตีเราไม่ทำเราใช้แบบธรรมดา ก็ไม่ฉุนนะเราว่ามันไม่ฉุนไม่ฉุน <laughs> เราว่ามันไม่ฉุนถ้ามันฉุนเราก็จะลดปริมาณเราก็ถามลูกค้าด้วยว่าถ้าลูกค้าเขากินแล้วเขารู้ว่าฉุนเขาก็จะบอกว่าเออวันนี้ ขาหมูกิน เครื่องเทศแรงไปหน่อยนะวันหลังเราก็อ๋อเราก็ลดหน่อย ของเราจะไม่ออกหวานนะมันก็มีนิดๆเค็ม นำหวานตามนิดๆเพราะเราปรุงเราปรุงเหมือนกันทุกวันไม่ไม่ซีซัวใส่ของเราไม่หวานโดดสูตรเราเนาะเราก็ทำสูตรของเราถ้าเราเคี่ยวไปนานๆมันก็จะออกเค็มหน่อยนะสังเกตดูนะลูกค้าบอกว่าถ้าตกตอนเย็นมันจะออกเค็มนิดๆนะเราก็ออกพยายามจะปรับปรุงเพราะเรารู้แล้วว่าลูกค้าติมาเราก็ต้องทำตามลูกค้าเราก็คอยชิมด้วย พริกน้ำส้มเราลูกค้าเขาชอบนะเขาบอกว่าอร่อยพริกน้ำส้มเรารสกลมกล่อมใครกินแล้วก็ติดใจไม่เปรี้ยวมากไม่หวานของเรามันไม่ออกหวานพริกน้ำส้มใส่น้ำส้มกับเกลือน้ำตาลพริกบดเท่านั้นเองแล้วก็ใส่ใจที่มาของชื่อก็ชื่อของสามี เฮียก๊วยเจ๋งเขาตั้งชื่อกล้วยเจ๋งเพราะว่าสมัยก่อนนี่หนังจีนเนาะหนังจีนมังกรหยกเขาก็ตั้งชื่อกล้วยเจ๋งเลยคนจีนนะเขาชอบ ลูกค้าส่วนมากก็มาหลายที่แล้วค่ะบริษัทเขตเขตบางกะปิแล้วก็แถวพช การเคหะใกล้ๆไกลๆก็โอ้ไกลๆเขาไม่มารถมันติดไกลๆส่วนมากนู่นแหละสั่งโรบินฮูดเอาลองมาชิมดูนะคะมาติมาชมให้กำลังใจแม่ค้าได้ค่ะ ไม่ดุค่ะแต่เสียงแข็งค่ะใจดีไหมใจดีค่ะไม่มีขอกินได้นะคะยินดีให้กินฟรีค่ะแม่ค้าเสียงดังแต่ใจดี เปิดแปดโมงเช้าค้าหมดก็เก็บอ่ะบางทีสิบเอ็ดโมงก็หมดภายในพริบตาลูกค้ามาเหมาวันที่ขายดีๆทีก็เที่ยงบางทีก็บ่ายบางทีก็ถึงห้าโมงเย็นค่ะ ตลาดแฮปปี้แลนด์เก่าแฮปปี้แลนด์เก่าตรงศาลเจ้าพ่อเสือหยุดทุกวันพุธค่ะ มาตอนนี้จำลองมาทาแป้งให้น่าเกลียดไหม
ได้ได้ได้
น่าเกลียดไหมทีแรกว่าจะแต่งอินเดียไอ้ไอ้น้องพม่าเอาแป้งให้ทานนะสิก็เลยเป็นพม่าเลยมันใส่แป้งพม่าให้ เย็นเย็นเย็นดีใช่วันนี้ทาแป้งแบบพม่าดิ ประมาณห้าสิบโล โม้ไม่ได้เราต้องเอาความจริง